กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปเปิดตำนานเรื่องราวของขุนช้างขุนแผน นิทานพื้นบ้านสุดยอดวรรณกรรมเสภาไทย แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้นขอขอบคุณอภินันท์บัวหภักดี และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยล่วงหน้าด้วยครับ เปิดเรื่องขุนช้างขุนแผน บ้านท่าสิบเบี้ยเรือนขุนศรีวิชัย มาข้าจะกล่าวบทไปถึงขุนศรีวิชัยคนขยัน เป็นนายกรมช้างกองนอกนั้น บ้านอยู่สุพรรณภารา เป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับร้อย บ่าวไพร่ใหญ่น้อยก็นักหนา ได้นางเทพทองเป็นภรรยา อยู่ท่าสิบเบี้ยเมืองสุพรรณ วรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผน เป็นนิทานพื้นบ้านของไทย ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีมูลเค้าความจริงอันน่าจะเกิดขึ้นในสมัยพระรามาธิบดีที่สอง เจ้าสามพระยา แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ประมาณปีพุทธศักราช 2034 ถึง 2072 ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของกองทัพกรุงศรีอยุธยา ที่สามารถเผยแผ่พระบรมเดชานุภาพ แห่งองค์พระมหากษัตริย์ ออกไปได้กว้างไกลถึงเมืองเชียงใหม่และล้านช้าง จากนั้นจะโดยผู้ใดไม่ปรากฏชื่อ ได้สร้างสรรค์ให้ผู้มีตัวตนจริงกลับกลายเป็นตัวละคร และตัวละครก็กลับมีเรื่องราวมากมายหลากหลาย ประดุจดั่งมีชีวิตจริง ด้วยฉากหลังที่เป็นภาพจริงๆในยุคนั้นของเมืองสุพรรณบุรี กาญจนบุรี และกรุงศรีอยุธยา จนเกิดเป็นนิทานมุกปาฐะหรือนิทานเล่าปากเปล่า เรื่องขุนช้างขุนแผน เรื่องราวอันแสนสนุกสนาน ซาบซึ้ง และประทับใจเสียจนผู้คนพากันเล่าขานนิทานเรื่องนี้ สืบต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคน กระทั่งภายหลังเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เรื่องขุนช้างขุนแผนก็ยังปรากฏในหนังสือคำให้การของชาวกรุงเก่า ที่กล่าวถึงเรื่องราวกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของพระมหากษัตริย์พระนามว่าพระพันวษา ซึ่งกลับคล้ายคลึงกับนิทานขุนช้างขุนแผน หรือคำให้การในคำให้การของชาวกรุงเก่า จะจงใจเล่านิทานให้อาลักษ์พม่าฟังหรืออย่างไร นางทองประศรีพาเณรแก้วไปฝากเรียนวิชาวัดป่าเลไล สุพรรณบุรี จึงแวะเข้าวัดป่าเลไล ตรงไปยังกุฏิขลัวมีนั่น ทองประศรีกราบกลานสมภารพลัน ดิฉันไม่ได้มาหาคุณเลย ขลัวมีดีใจหัวเราะร่า ไม่เห็นหน้าหลายปีสีกาเหวย เนนนี้ลูกใครไม่คุ้นเคย ทองประศรีว่าคุณเอ๋ยลูกฉันเอง และนั่นคือขุนช้างขุนแผนที่มีเพียงต้นฉบับกระท่อนกระแท่นหลงเหลืออยู่ หากแต่ชัดเจนอยู่ในคำบอกเล่าของผู้คนในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่เล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน แต่สำหรับขุนช้างขุนแผน ฉบับที่มีต้นฉบับลายลักษณ์อักษรครบถ้วนสมบูรณ์ และสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้นั้น มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้โปรดเกล้าให้กวีในรัชสมัยของพระองค์ ตลอดจนพระองค์เองร่วมกันแต่งและทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น ด้วยเหตุนี้ วรรณกรรมเรื่องนี้เมื่อสำเร็จเสร็จสิ้น จึงเป็นวรรณกรรมที่เพียบพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์ ของเนื้อเรื่องและความสวยงามด้านวรรณศิลป์ เพราะเป็นการประชันความสามารถกันของสุดยอดกวี ซึ่งหลายครั้งเป็นการประชันกันหน้าพระที่นั่ง ในยุคสมัยที่การประพันธ์บทกวีไทยได้ขึ้นสู่ยุคแห่งความเจริญสูงสุดทำให้ขุนช้างขุนแผนฉบับใหม่นี้ เป็นวรรณกรรมที่มีค่าทั้งในด้านความไพเราะ และลีลาการแต่งบทประพันธ์ ที่ใช้เค้าโครงจากนิทานพื้นบ้านดั้งเดิม โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชนิพนธ์ตอนพลายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์ ตอนขุนแผนขึ้นเรือนของขุนช้าง และเข้าห้องนางแก้วกิริยา และตอนนางวันทองหึงกับนางลาวทอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงพระราชนิพนธ์ตอนขุนช้างขอนางพิมพ์ และตอนขุนแผนพานางวันทองหนี และสุนทรภู่ยอดกวีด้านกลอนตลาดของไทยอีกท่านหนึ่ง ได้แต่งตอนกำเนิดพลายงาม วรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ยังได้รับการยกย่องโดยวรรณคดีสโมสร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยุคทองแห่งวรรณกรรมไทยอีกสมัยหนึ่ง ให้เป็นยอดของหนังสือประเภทกลอนเสภาอีกด้วย ขุนไกรพ่อขุนแผนต้องราชอาญา เมเมดูดูไอ้ขุนไกร แทงกระบือน้อยใหญ่เสียนักหนา แกล้งแทงเล่นกูเห็นอยู่ต่อตา จนแตกหนีเข้าป่าพนาไล เหวยเหวยเร่งเร็วเพชฌฆาต ฟันหัวให้ขาดไม่เลี้ยงได้ เสียบใส่ขายังขึ้นถ่างไว้ รีบสมบัติข้าไทยอย่าได้ช้า และหนังสือเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นวรรณกรรมสำหรับอ่านกันเล่น เพื่อความเพลิดเพลิน และรับรสชาติแห่งวรรณคดี เป็นเครื่องบันเทิงใจเท่านั้น หากแต่บางตอนในวรรณกรรมนี้ยังเป็นหลักฐานที่ให้ความรู้ในเรื่องราวความเป็นอยู่ของผู้คน และบ้านเมืองในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เมื่อหนังสือเล่มนี้ได้แต่งขึ้นไว้ด้วย สมกับคำที่กล่าวว่า วรรณกรรมจะเป็นกระจกเงาสะท้อนความเป็นไปของบ้านเมืองในยุคนั้นๆ ให้คนรุ่นหลังๆได้ทราบ ขุนช้างขุนแผน เป็นนิทานชีวิตรักสามเศร้า ที่ชาวกรุงศรีอยุธยานำมาเล่าขานในรูปแบบของการขับลำนำปากเปล่า ประกอบการขยับกลับที่เรียกกันว่าการขับเสภา มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นักขับเสภาจะเลือกสรรขับเฉพาะตอนสำคัญสำคัญ ไม่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร เพิ่งจะมีการรวบรวมเรียบเรียง ให้เป็นเรื่องเดียวกันในสมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และได้ตีพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2515 โดยโรงพิมพ์หมอสมิธ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2460 จึงได้มีการชำระต้นฉบับของหลวงและของชาวบ้านจัดพิมพ์ขึ้นเป็นฉบับหอสมุดวชิรญาณซึ่งเป็นต้นแบบของเรื่องขุนช้างขุนแผนซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเณรแก้วได้สบตากับนางพิมพ์ครั้งแรกเมื่อขึ้นเทศมหาชาติเมื่อเทศจบนางพิมพ์ถอดผ้าสบายขึ้นถวาย สัปปุรุษหญิงชายครั้นได้ฟังเสียงสาธุดังขึ้นพร้อมหน้า ทุกคนดลใจให้ศรัทธานางพิมพ์เปลื้องผ้าทับทิมพลันจีบจบคำรบท่วนสามทียินดีวางลงในพานนั่นถวายแล้วนอบน้อมอภิวัน พิสถานสำคัญด้วยศรัทธา นิทานขุนช้างขุนแผนเนื้อหาหลักเป็นเรื่องเล่าชีวิตชาวบ้านแท้ๆผูกเป็นรักสามเศร้าของชายหญิงสองรุ่นรุ่นพ่อและรุ่นลูกโครงเรื่องรุ่นพ่อเป็นเรื่องของชายสองแย่งหญิงหนึ่งคือเรื่องชิงรักหักสวาทของขุนแผนชายหนุ่มรูปงามผู้เก่งกล้าทางการต่อสู้และมีเวทมนต์คาถาอาคมสูงส่งกับขุนช้างเศรษฐีในรูปร่างไม่ต้องตาหญิงสาวแต่มีความฉลาดแกมโกงเจ้าเล่ห์เพทุบาย108และสามารถใช้จุดเด่นของตนแย่งชิงนางพิมพิลาไลยนางเอกสาวสวยชาวบ้านของกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ในกรอบจารีตประเพณีเคร่งครัดได้สำเร็จส่วนโครงเรื่องรุ่นลูกกลับเป็นเรื่องราวการต่อสู้ชิงรักหักสวาทกันระหว่างสองหญิงแย่งชายหนึ่งคือจมื่นไวยวรนาถหรือพลายงามบุตรชายคนเก่งกล้าเรืองวิชาอาคมของขุนแผนและนางศรีมาลาเมียรักภรรยาหลวงต่อสู้ขับเคี่ยวแบบถูกกระทำโดยนางสร้อยฟ้าพระราชธิดาเจ้าเชียงใหม่เมียน้อยพระราชทานที่ใช้ความเจ้าเล่ห์เพทุบายและสุดท้ายก็ใช้วิชาอาคมทำเสน่ห์จนจมื่นไวยวรนาถผู้เรืองวิชาถึงกับไม่รู้เนื้อรู้ตัวตกหลุมเสน่ห์อย่างหัวปักหัวปั๊มพลายแก้วพลอดรักกับนางพิมพ์กลางไร่ฝ้าย ประจงจูบลูบผมแล้วชมพักน่ารักนวลเนื้อเจ้านิ่มๆน้ำตาคอเปี่ยมอยู่เรียมริมเจ้าเยื้อนยิ้มสักหน่อยเถิดกลอยใจสงสารไหว้วอนให้ผ่อนวางรักนางมิใคร่จะได้ไกลพี่จะหอบเสน่หาลาไปเหมือนอาลัยที่จะทรมาน โครงเรื่องนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้มีลักษณะเด่นหลากหลายคือเป็นเรื่องราวความรักพิศวาสที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนที่ตัดไม่ขาดจากโลกียวิสัยและมีความแตกต่างหลากหลายระดับชั้นอันเป็นความจริงแท้ในสังคมมีความคล้ายคลึงกับเพลงพื้นบ้านประเภทเพลงโต้ตอบของหนุ่มสาวโครงเรื่องแบบชายสองแย่งหญิงหนึ่งตรงกับกลอนตับชิงชู้และโครงเรื่องแบบเมียน้อยเมียหลวงตรงกับกลอนตับตีหมากผัวของเพลงพื้นบ้านโครงเรื่องดังกล่าวเป็นแบบที่เข้าถึงชีวิตจริงชาวกรุงศรีอยุธยามีความนิยมมากจึงเล่าขานกันต่อมาอย่างออกรส นอกจากนั้นนิทานเรื่องนี้ยังมีครบทุกรสชาติทั้งรักรบตลกโศกเศร้าและมีคติสอนใจหลากหลายบุคลิกของตัวละครเอกในตัวทุกเรื่องมีความโดดเด่นเด่นชัดโดยเฉพาะตัวพระเอกคือขุนแผนมีลักษณะเป็นพระเอกในอุดมคติ ในด้านหนึ่งเป็นผู้ชายในฝันของหญิงไทยคือมีความเป็นชายชาตรีหล่อเหลางามสง่าวาจาฉลาดอ่อนหวานคมคายหลักแหลมและในอีกด้านหนึ่งก็ถูกใจในบุรุษเพศคือมีความเก่งกล้าสามารถทางการต่อสู้มีวิทยาคมอันเป็นทางลัดให้ได้รับชัยชนะทั้งในศึกรบและที่สำคัญคือศึกรักที่ทำให้สามารถบรรลุจุดประสงค์เข้าถึงฉากสุดท้ายคือบทอัศจรรย์ได้อย่างโลดโผนและคาดไม่ถึงแค่เดินเข้าผิดห้องเท่านั้นก็เป็นเรื่องให้ได้รสชาติพิสดารพันลึกทำให้ต้องแอบอ่านกันอย่างได้รสชาติในบางตอนเณรแก้วเล่าเข้าห้องนางพิมพ์และนางสายทอง คลานั้นจึงโฉมเจ้าพลายแก้วพิมพ์หลับสนิทแล้วสมประสงค์ออกจากห้องย่องเยื้องมาโดยจงตรงถึงห้องสายทองด้วยทันใด แล้วจึงเป่าคาถามหาสะเดาะ ก้อนเพลาะหลุดเลื่อนออกไปได้ เยื้องย่องเข้าห้องที่นอนในนั่งใกล้เกลียวกลมชมเชยนาง ส่วนขุนช้างตัวร้ายของเรื่องก็มีทั้งบุคลิกอันโดดเด่นในด้านที่สังคมไม่พึงปรารถนาเช่นมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์หัวล้านอกขนมีทั้งกิริยามารยาทอันน่าชิงชังใจคอโหดเหี้ยมและเป็นเพื่อนทรยศที่ทำร้ายเพื่อนได้ลงคอส่วนนางพิมพิลาไลยเป็นสาวงามที่ติดอยู่ในกรอบจารีตประเพณีไทยแบบโบราณเสียจนไม่มีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจอะไรอย่างเป็นตัวของตัวเองได้เด่นชัดเป็นต้นนิทานเรื่องขุนช้างขุนแผนยังเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นภาพของสังคมไทยในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้อย่างชัดเจนตั้งแต่สังคมในพระราชวังหลวงในบ้านเศรษฐีขุนนางนายทหารคหบดีกระทั่งชีวิตที่เป็นสามัญชนชาวบ้านธรรมดาทั้งยังเล่ากระจายไปถึงในระดับซ่องโจรอย่างครอบครัวของหมื่นหาญเล่าถึงชีวิตที่เติบโตขึ้นจากความเป็นเด็กสู่วัยหนุ่มสาวของตัวเอกต่างๆได้แสดงให้เห็นถึงค่านิยมของสังคมในหลายๆด้านทั้งการเลี้ยงดูกุลบุตรกุลธิดาให้เติบโตเป็นสมาชิกของสังคมอีกทั้งยังแสดงให้เห็นรูปแบบของวิถีชีวิตคนไทยในวาระและในโอกาสต่างๆการดำเนินชีวิตในครอบครัวในช่วงวันธรรมดาและเทศกาลวันหยุดนักขัตฤกษ์ชีวิตทางการศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอย่างครบครันแต่งงานพลายแก้วกับนางพิมพิลาไลยครั้นรุ่งเช้าขึ้นพลันเป็นวันดีทองประสีจัดเรือกันยาใหญ่ เอาขันหมากลงบรรทุกคลุกคลุยไป หามโหรีใส่ท้ายกันยา ขันหมากเอกเลือกเอาที่รูปสวย นุ่งยกห่มผวยจับผิวหน้าก็ออกเรือด้วยพลันทันเวลาครู่หนึ่งถึงท่าศรีประจันจึงจอดเรือเข้าหน้าสะพานใหญ่ ผาผลวิ่งไปเอาไม้กั้นเสียเงินทองให้ขึ้นไปพลันขนขันหมากขึ้นบนบันได นอกจากขุนช้างขุนแผนยังให้ภาพค่านิยมอันเด่นชัดของสังคมไทยเรื่องการเติบโตของคนธรรมดาการเลื่อนสถานะทางสังคมด้วยการเข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณและเคารพนบน้อมต่อองค์พระมหากษัตริย์ให้ภาพการศึกสงครามของบ้านเมืองและการศึกษาหาวิชาความรู้ซึ่งเน้นหนักในเรื่องวิชาการต่อสู้ของชายหนุ่มในสังคมการเล่าเรื่องในพระราชวัง การสำแดงภาพองค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นเจ้าชีวิตของผู้คนธรรมดาแม้ขุนแผนจะเก่งกล้าสามารถปานไหนแต่พระพันวษาก็สามารถจะทำโทษเอาผิดกับขุนแผนได้ด้วยความผิดที่ง่ายดายธรรมดาเช่นการละทิ้งเวรยามและสามารถลงโทษผิดได้ด้วยการสั่งขังคุกและลืมไปเป็นปีๆอันแสดงถึงอำนาจในการปกครองที่สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ตามอารมณ์และวิจารณญาณของพระองค์ผู้เป็นสมุติเทพที่ราษฎรทุกคนต้องให้ความจงรักภักดีและเชื่อฟังอย่างไม่อาจขัดขืน พลายชุมพลเตรียมกองทัพหุ่นผี ได้เลิกแล้วเบิกโขลนทวาร โอมอ่านพระเวทวิเศษจัด แล้วหยิบเอาข้าวสารมาหว่านซัดเร่งรัดเรียกผีทุกตำบลบรรดาพูดผีที่ถ้ำหนองห้วยคลองป่าไม้ไพรสนต่างกูก้องร้องเรียกกันอลวน ด้วยกลัวมนรีบมาไม่ช้าที วรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนยังมีความสัมพันธ์กับวิถีการมหรสพของคนไทยภาคกลางเรามาโดยตลอดเริ่มแรกจากการเป็นเรื่องเล่าที่ใช้การขับลำนำยกระดับขึ้นเป็นการขับที่มีลักษณะจำเพาะมากขึ้นกลายเป็นการขับเสภาที่มีการขยับกลับประกอบต่อมามีการนำปี่พาทย์เข้ามาบรรเลงรับทำให้มีการขับเสภาพร้อมปี่พาทย์ในสมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5มีการนำละครรำเข้ามาผสมจนเกิดเสภารำละครเสภาการแสดงลิเกชาวบ้านและกลายเป็นละครพันทางที่อยู่ในความนิยมของสังคมไทยมาอย่างยาวนานจนกระทั่งยุคปัจจุบันขุนช้างขุนแผนยังถูกนำไปสร้างเป็นบทละครโทรทัศน์สร้างเป็นภาพยนตร์ไทยหลายต่อหลายหนเรื่องที่เป็นภาพจำของผู้คนในอดีตอย่างละครโทรทัศน์เรื่องขุนแผนผจญภัยเป็นต้นปิดเรื่องขุนช้างขุนแผนพลายชุมพลจับจระเข้เถรควาท ครานั้นเจ้าพลายชายชุมพลฤทธิรนสามารถดังราชสีห์เห็นกุมภามาใกล้ก็ได้ทีแทงกุมพีดังฉาดเลือดสาดไปจระเข้เถนถูกแทงก็แหวงหางเสียงผงผางแพป่นไม่ทนได้ชุมพลตกจากแพคนแซ่ไปพระทรงพบตกพระทัยพันทวีและในวันนี้เมื่อการสื่อสารของโลกก้าวมาถึงยุคสมัยแห่งสังคมดิจิตอลเรื่องขุนช้างขุนแผนในวันนี้ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งการพิมพ์หนังสือแบบเป็นเล่มใหญ่ปกแข็งที่เก็บในห้องสมุดมีน้อยลงไป ขุนช้างขุนแผนกลับเป็นหนังสือปกอ่อนที่เล่าเรื่องแนววิพากษ์วิจารณ์ไม่เต็มเรื่องมีการเข้าไปนำเสนออยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเป็นตอนๆเป็นเรื่องเล่าอย่างย่อและเป็นหนังสือภาพวาดและเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแบบเรียนว่าด้วยวรรณกรรมไทยต่างๆอีกมากมายและแม้ในปัจจุบันเรื่องขุนช้างขุนแผนจะไม่ค่อยปรากฏในสื่อร่วมสมัยต่างๆแล้วแต่บุคคลและบทที่โดดเด่นของนักแสดงบางตัวในละครโทรทัศน์เรื่องดังๆในปัจจุบันเช่นเรื่องบุพเพสันนิวาสตัวแม่หญิงการะเกดในภาคร้ายก็เรียกว่าแทบจะถอดแบบออกมาจากภาพของนางสร้อยฟ้าในเรื่องขุนช้างขุนแผนเลยทีเดียวนิทานเรื่องขุนช้างขุนแผนได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช 2553 ครับและนี่คือเรื่องราวขุนช้างขุนแผนที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณเนื้อเรื่องจากอภินันท์บัวหภักดีและขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับหากมีเนื้อหาใดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดตำนานและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ